ก่อนครับอาจารย์ครับ
ไม่ห้าม
กระพาว่าให้หยุดก่อน
ไอ้ยุทธสักก่อน
ให้เลี้ยวไปสักก่อน มันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องมาสั่นลานะครับเอาพี่น้องยับไปเด้อบัดนี้เด้อนะครับเข้าสิมุ่งหน้าไปสู่บ้านของเจ้าภาพนะครับสิบเอ็ดเปิด เวทีเรียนยุพลนะครับเพราะว่ารถแห่เสียงมีหกรถพงศกรครับมันสามารถเปิดเป็นเวทีได้นะครับเป็นระบบไฮเทคของรถแห่นะครับพี่น้องยับไปเร็วๆจักหน่อยนะครับผมขอความ ขออนุญาตพี่น้องหลายๆเด้อนะครับอันนี้คือ
ระวังเด้อ
คำสั่งจากทางคณะเจ้าภาพของเฮานะครับวันนี้พี่น้องมากลุ่มมาห้องกันเอาบุญกฐินนะครับเอาย้ำมากครับพี่พ่อพี่แม่น้องลุงนะครับผมมามวนกันต่อกับรถแห่เสียงที่หกนกพงศกรนะครับ
นั่น ระวังเด้อ ไอระวัง
หลังจากที่นกพงศกรกำลังอาอายครับลองเพลงในพี่น้องฟังแล้วนะครับเมื่อแรกเขาทำการแสดงพิธีจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดินทางต่อประมาณที่งานรถแห่ของเขานะครับไปยังอยู่สามความสุขให้พี่น้องที่เรานะครับผมเอาเยอะมากครับขอบโอ๊ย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  โอ้ยงาบักท่านของตาม
โอ้ย โอ้ยแค่สีเสียวโอ้ย
งามบักนุ่มงามบักนุ่ม
อย่ามาเด้อ
งาบักนุ่มตี
อย่ามาเด้อลูกสาวบักย่อมอยู่
อาอายโอ้ยเดี๋ยวพระเจ้าให้ยังลูก
ไอ้รับบักนุ่มแล้ว
บักยุ่มบ้านนี้จะได้ขึ้นสูงให้ใจเสร็จ ขอเสียงผู้สาวชุดดำนะครับ โอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออเออกับหนึ่งก็พี่น้องได้เลยนะครับที่มีตาได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ผู้สาวหารถแห่
บุษบาเนาะแม่เนาะเดี๋ยวจานไหนด้วยครับ
ไอ้ตองผู้สาวหารถแห่ถ้ากันใส่เสียตาสีมากก็มีความหมาย
ดี
ที่จะ
ฮะ
ที่จะผู้สาวใส่เสื้อสีแดง
เป็นจังไหนครับ
เขาบอกว่าสาวๆที่ใส่เสื้อแดงร้อนแรงมักเจ้าชู้
นี่
ผู้สาวที่ใส่เสื้อสีชมพู ชอบคิดตู่แย่งผัวเขา ผู้สาวที่ใส่เสื้อสีดำชอบจับหำเวลาเมา
นี่
ส่วนสาวๆเสื้อสีขาวเขาบอกว่าไม่มีอะไรมากส่วนใหญ่จะตอแหลแอบบริสุทธิ์
บอกเป็นตาได้
แต่ว่าผู้สาวใส่เสื้อเขียวนี่
เป็นจังไหนบัด
ขอเสียงผู้สาวใส่เสื้อสีเขียวนะครับ นี่มาครับสาวเสื้อเขียวหน่ะรถแห่นี่มา เสื้อสีเขียวนี่หีเขี้ยวมัดมือมันทำไม
โอ้น้ำมันแดงเนาะ
เอาว่าผู้สาวเสือไล่นี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าเติมเรียกเขา
เป็นจังไหนครับ
เขาบอกว่าสาวๆที่ใส่เสื้อไล่มาเต้นหนารถแห่นี่นะครับเออเป็นสาวๆเป็นผู้สาวที่มีประสบการณ์เยอะ เนี่ยครับเพราะว่าตั้งแต่เสียกับไล่สักนี่ทองเสียไล่สักไหนนะครับโอ้
ขอบคุณหลายๆเด้อเอาไอ้ทักทายแฟนเพลง พี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี จาก อ่าของน้องอาไอด้วยนะครับ
บอกจังไม่กันนะไอ อืม
รู้ว่าอะไรแหละพ่อ
บอกต้นมาดูบอกกับพี่น้อง
ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวีหกค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอาไอสกุลพรศรีหัวค่ะ
ไอ้ยังนี่พ่อ
นี่ยังอีพ่อ
ไอายถ้าเบิ่งเด้อ
ไอ้ทำเด้อ
อย่าง
ไอโอถ้าเบิ่งเด้ออีพ่อลงไปอีพ่อจะไปหาเดี่ยว
ไอโอทำเด้ออีพ่อลงไปอีพ่อสิบ่ไปหากินเรา
อีพ่อสิตัวลูก
อีพ่อสิตัวลูก
ตัวลูกว่าจังได้ พี่ดนตรี เอาไหมเอาไหมเอาไหมค่ะ ตัวลูกว่าจังได้ ถึงลอยไปกินอยู่ทุกวัน
ห่วยคือว่าเขาหัวแท้
ใจยามพอนั่งกินบันทอบอกลูกมันมีจังใด เอาพี่โอบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาพี่อีกฟัง
อีอีเพิ่งเขาลอก
ตนตา อยากยาก
พี่ลาลองพี่ลองตั้งบทเพลงนี้สร้างมวลบานเจ้าภาพ
ฮะ
ตัวแฟนมาจากไหน
ไปค่ะ
ตัวแฟนมาจากไหนครับ
จำได้ว่าเนาะจ๊ะ
ตัวแฟนมาจากไหนฉันลอยไปหาเขาในทุกมือละสาว อย่าไปหาเรียนนะ
ไอ้มา ลำเขา พบใจทัก
ห่วย
ลง
ขี้มูกแตกเลย
จาก หลายปี ที่มีตั้งแต่แปดปี เอาความเพียงของเล่น นักเลงมาหยอกล้อเล่น มา ข้อความหวานหวาน เลิกตามกันไป ได้เรื่องก็มาได้มา ไปแล้วยังหาเรื่องเอาแม่ใจ อยู่กับลำทาง สงสารแต่ยังไม่รู้ ตัวเต็มยัง มาได้ทุกวัน และ เรา ให้มอง จังใด เอาความบางจากแบ่ง หรือเอาจากน้องบางใจ ถ้าบ่รู้ตนใจอาย ยอมอายเด้อ หยุดนอกใจ ใจ น้องไปขอ บอกใจว่าแค่